สวัสดีครับวันนี้เราจะมาทำรายการคุยกับคนที่มีปัญหาด้านสายตาโดยตรงนะครับ วันนี้เราได้รับเกียรติเป็นพิเศษนะครับจาก คุณอ้อยนะครับซึ่งมีปัญหาสายตาสั้นนะครับเดี๋ยวให้คุณอ้อยแนะนำตัวนิดนึงครับ
ค่ะก็สวัสดีนะคะชื่อนางสาวนิภาวรรณสุวรรณเพชรค่ะชื่อเล่นชื่ออ้อยค่ะ
ครับ เห็นคุณอ้อยใส่แว่นหนาๆนะเป็นแว่นกรอบเจาะด้วยสวยมากเลยนะครับ นี้สั้นเท่าไหร่ครับ
ตอนนี้สั้น200ค่ะ
คุณอ้อยใส่แว่นตั้งแต่อายุเท่าไหร่ครับ
ก็น่าจะประมาณอายุ25ค่ะ
อายุ25เนาะตอนนั้นครั้งแรกสั้นเท่าไหร่ครับที่เริ่ม
175ค่ะ
อ๋อ175ก็ใส่แว่นแล้วเนาะคุณอ้อย ใส่แว่นตัวนี้เป็นไงบ้างครับชัดเจนสบายตาเลยไหม
ใช่ค่ะ
อยากให้คุณอ้อยเล่านิดนึงครับ ก่อนที่จะมาเริ่มใส่แว่นได้มีอาการยังไงถึงรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยมีปัญหาด้านสายตาได้ไปตรวจตาแล้วก็ได้ทำแว่นใส่ครั้งแรกตอนนั้นอาการเป็นยังไง
รู้สึกเบลอๆมัวๆมองไม่ชัดอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ตอนกลางคืนก็มีดวงไฟอย่างเงี้ยค่ะก็รู้สึกเป็นแปลกๆอย่างเงี้ยค่ะเป็นแฉกๆไฟอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วในชีวิตประจำวันคุณอ้อย ส่งผลกระทบ ในชีวิตประจำวันอะไรบ้าง
ก็รู้สึก ขาดความมั่นใจนะคะเวลาเราจะข้ามถนนอย่างเงี้ยเวลาเรามองไม่ชัดไม่ได้ใส่แว่นอย่างเงี้ยค่ะก็รู้สึกเสียความมั่นใจอะค่ะไม่รู้ว่ารถจะมา อยู่ในระยะแค่ไหนอย่างงี้เราข้ามไปเราจะข้ามได้ไหมอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เวลาตอนกลางคืนก็รู้สึกเบลอๆอย่างเงี้ยค่ะไม่รู้ว่าทางข้างหน้าเขาจะมีอะไรไหมอย่างเงี้ยค่ะ
สั้น200เนี่ยก็ถือว่าเยอะเนาะมองไกลๆเนี่ยยังมองตัวหนังสือ มองป้ายไกลๆเนี่ยก็จะรู้สึกแบบ ไม่ชัดเลยเนาะ
อ๋อใช่ค่ะ
ก็หลังจากที่ใส่แว่นแล้วคือแบบมั่นใจมากขึ้น
มีความมั่นใจมากเพิ่มขึ้น
ไปไหนไกลๆได้
ได้ค่ะ
ขับมอเตอร์ไซค์ก็มั่นใจเนาะ
มั่นใจมากเพิ่มขึ้นค่ะ
แว่นตัวเนี้ยคือ ทำจากคลินิกแว่นตาสาธิตวิชั่นแคร์เนาะ
ใช่ค่ะ
แต่ที่คุณอ้อยมาตรวจ ที่คลินิกแว่นตาสาธิตวิชั่นแคร์เนี่ย ได้ประสบการณ์อะไรใหม่ๆถ้าเทียบกับ สมัยก่อนที่คุณอ้อยไปตรวจที่อื่นมาช่วยเล่าให้ฟังหน่อยครับว่าแตกต่างกันยังไงบ้าง
รู้สึกว่าเครื่องไม้เครื่องมืออย่างเงี้ยค่ะก็ทันสมัยมากเพิ่มขึ้นอย่างเงี้ยค่ะเราก็สามารถมองเห็นดวงตาของเราได้เลยค่ะคุณหมอก็แนะนำให้ได้ดีค่ะว่าเรามีปัญหาด้านไหนก็จะแนะนำตัวเลนส์ให้ค่ะว่าเราควรใส่เลนส์ประเภทอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อันนี้ก็เป็นประสบการณ์ของคุณอ้อยนะครับคุณอ้อยจะมี ปัญหาสายตาในเรื่องของสายตาสั้นนะครับแล้วก็มีเอียงนิดหน่อยนะครับหลังจากที่มาทำแว่นตากับสาธิตวิชั่นแคร์ได้แว่นตาที่ถูกใจไหมครับ
ถูกใจมากเลยค่ะ
ถูกใจมากเนาะแล้วก็ชัดเจนมากสบายตานะครับแล้วก็ได้รับการตรวจโดยนักทัศนมาตรเนาะคลินิกแว่นตาสาธิตวิชั่นแคร์ก็จะมี2สาขานะครับที่สาขาศรีสะเกษแล้วก็ที่สาขาขุขันธ์อยากจะให้คุณอ้อยนะครับเชิญชวนสำหรับคนที่
ใช่
มีปัญหาเกี่ยวกับสายตาคนที่ใส่แว่นอยู่เนาะคนที่ลังเลสงสัยว่าเอ๊ะตนเองเนี่ยเริ่มมีปัญหาสายตาสั้น หรือมีปัญหาสายตาเอียงสายตายาวหรือยังนะครับ หรือเด็กๆเนาะบุตรหลานของท่านนะครับที่ เล่น iPad เล่น iPhone เยอะเนาะอ่านหนังสือเยอะเงี้ยเกรงว่าจะมีปัญหาเรื่องสายตาอยากให้คุณอ้อยเนี่ยเชิญชวน มาดูแลสุขภาพสายตากัน
ค่ะก็อยากจะ เชิญชวนให้มาตรวจสายตากับนักทัศนมาตรโดยตรงนะคะก็จะได้ค่าสายตาแล้วก็ มีความแม่นยำมากเพิ่มขึ้นค่ะเครื่องไม้เครื่องมือก็ทันสมัยอย่างเงี้ยค่ะก็แนะนำให้มาตรวจค่าสายตาจะดีกว่านะคะ
ครับ นักทัศนมาตรเป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านสายตานะครับเรียนจบปริญญาตรี 6 ปีทางด้านสาขาทัศนมาตรศาสตร์นะครับคอยบริการแล้วก็วัดสายตาให้กับท่านนะครับ เป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านการวัดสายตาโดยตรง เชิญชวนนะครับผมสำหรับวันนี้ขอจบรายการไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับคุณอ้อยครับ
ค่ะ